สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนสมาชิกทางช่องสุขใจมานี่นะครับ วันนี้ก็เป็นการศึกษาหาความรู้นะครับ ในส่วนของคริปโตเคอเรนซีนะครับ มาเข้าดูในเว็บไซต์ของ binance นะครับ binance Academy ครับ ก็คือทาง ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคำว่า Staking ครับ Staking เนี่ย มันคืออะไรครับ ลองมาลองศึกษาสิครับว่า Staking นั้นก็เป็นแนวทางเลือกในการที่จะใช้ทรัพยากรที่ว่าน้อยกว่าขุด มันเกี่ยวข้องกับการถือเงินไว้ในกระเป๋าคริปโตเคอเรนซีนะครับ เพื่อที่จะจะสนับสนุนเครือข่ายบล็อกเชนในด้านความปลอดภัย ในการทำงานพูดง่ายคือการ Staking ก็คือเป็นการล็อกคริปโตเคอเรนซีไว้เพื่อการรับรางวัลนะครับ ก็เหมือนเป็นการ เราจะเทียบว่าเป็นการล็อกกับเป็นการฝากไว้เพื่อรับรางวัลหรือรับผลตอบแทนเหมือน การฝากเงินอาจจะ น่าจะเทียบเคียงกันได้นะครับ ในกรณีที่ส่วนใหญ่คุณก็สามารถที่จะใช้เหรียญของคุณครับ ในการที่จะวาง staking ได้โดยตรงครับจากกระเป๋าคริปโตเคอเรนซีของคุณนะครับ เช่น Trust Wallet ในในทางกลับกันครับตลาดแลกเปลี่ยนหลาย ๆ แห่งก็เสนอบริการสำหรับการร่วม stake staking ให้กับผู้ใช้งาน ซึ่งในส่วนของ binance Staking นั้นก็จะช่วยคุณที่จะได้รับรางวัลด้วยวิธีการที่ง่ายสุดสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คือคือถือเหรียญของคุณไว้ในตลาดแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้เข้าใจได้ดีกว่านั้นครับ Staking คืออะไรก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจวิธีการทำงานของ Proof of Stake ครับ พี โอ เอส เนี่ยซึ่งคำว่า Proof of Stake นั้นเป็นนกลไกในเรียกว่าเป็นฉันทามติที่ช่วยให้บล็อกเชนนั้นทำงานได้โดยใช้พลังงาน ที่มีประสิทธิภาพนะครับมากขึ้นครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ยังเป็นการรักษาการกระจายอำนาจที่เหมาะสมอย่างต่อเนื่อง ในทางทฤษฎีนะครับ เดี๋ยวนี้ลองมาดูคำว่า พี โอ เอส หรือเป็น Proof of Stake ครับว่ามันคืออะไรครับ Proof of Stake นั้นหาก เรารู้จัก Bitcoin ครับการทำงานของ Bitcoin ก็จะคุ้นเคยในเรื่องของเป็นการพิสูจน์ว่าเป็น Proof of Work หรือเป็น พี โอ ดับเบิลยู เนี่ย เป็นกลไกที่ทำช่วยทำให้การธุรกรรมในการทำธุรกรรมในการรวบรวม ไว้เป็นบล็อก จากนั้นบล็อกเหล่านั้นก็จะเชื่อมโยงเข้าด้วยกันกลายเป็นบล็อกเชน กล่าวอย่างเจาะจงคือการที่นักขุด แข่งกันเพื่อที่จะไขปริศนาทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนและใครก็ตามที่สามารถแก้ไขได้ก่อน ก็จะได้รับสิทธิ์ ในการที่จะเพิ่มบล็อกลงไปใน chain ใน chain ถัดไป Proof of Work ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นกลไกที่มีประสิทธิภาพมากในการที่จะอำนวยความสะดวกในการที่จะแสวงหาฉันทามติในการลักษณะการกระจายอำนาจปัญหาคือมันเกี่ยวข้องกับการคำนวณโดยสุ่ม เป็นอย่างมากปริศนาที่ขุด ในที่นักขุดจะต้องแข่งกันเพื่อไขปัญหาไม่ว่า ไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นใดนอกจากเป็นการรักษาความปลอดภัยของเครือข่ายอาจจะมีการโต้แย้งว่าสิ่งนี้ ทำให้มีทำให้การคำนวณส่วนเกินนี้มีความสมเหตุสมผลณจุดนี้ คุณต้องสงสัยว่ามีวิธีอื่นใดในการที่จะรักษาฉันทามติแบบกระจายอำนาจโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการคำนวณที่สูง หรือไม่ อันนี้ก็เป็นที่มานะครับของ Proof of Stake ซึ่งเป็นแนวคิดนะครับ หลักก็คือผู้ร่วมสามารถที่จะล็อกเหรียญหรือว่าเป็นการ stake เหรียญไว้ และก็ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โปรโตคอลก็จะสุ่มกำหนดสิทธิ์ให้กับผู้ที่เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของบล็อกถัดไป โดยปกติแล้วนะครับความน่าจะเป็น ที่ได้จากการได้รับการเลือกจะแปรผันตามจำนวนเหรียญยิ่งมีเหรียญที่ถูกล็อกไว้มากโอกาสที่จะถูก โอกาสก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะด้วยวิธีการนี้สิ่งที่กำหนดกำหนดว่าผู้ที่จะเข้าร่วมรายใดจะเป็นผู้สร้างบล็อก ไม่ได้ ผู้ร่วมรายใดจะเป็นผู้สร้างบล็อกไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการแก้ปัญหา hash ตามที่เป็นตามที่เป็นไปตามแบบ Proof of Work แต่พิจารณาจากการคำนวณเหรียญที่พวกเขา ถืออยู่เข้ามาร่วมในการที่ Staking ครับบางคนอาจเชื่อว่าในการสร้างบล็อกเชนโดยใช้การ Staking นั้นจะช่วยให้บล็อกเชนนั้นมีความสามารถในการปรับขนาด ให้สูงขึ้นนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง ที่เครือข่ายสาเหตุหนึ่งที่เครือข่าย Ethereum นั้นมีแผนที่จะย้ายจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake ในการอัปเกรดทางเทคนิคครั้งสำคัญคือที่เรียกรวมเรียกเรียก ที่เรียกรวมว่าเป็น Ethereum สองจุดศูนย์ ครับ อ่ะคนที่คิดค้น Proof of Stake การปรากฏตัวครั้งแรกของ Proof of Stake อาจจะเป็นผลมาจากเอกสารเมื่อปี สองพันสิบสอง โดย Sunny King และก็สกอต นาดาวเกี่ยวกับ Peercoin ครับ พวกเขาอธิบายว่าการออกแบบคริปโตเคอร์ การออกแบบคริปโตเคอเรนซีแบบ peer to peer ที่ได้รับอิทธิพลจากบิตคอย ของซาโตชิ นากาโมโตะนะครับ ซึ่งเครือข่าย Peercoin เปิดตัวด้วยกลไกควบคู่กับ Proof of Work แล้วก็ slash Proof of Stake โดยที่ Proof of Work โดยใช้หลัก โดยหลักนั้นใช้เสื้อใช้เพื่อสร้างอุปทานเริ่มต้นครับ อย่างไรก็ตาม อย่างไรก็ตามนั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับความยั่งยืนของเครือข่ายในระยะยาว และก็ความสำคัญของ Proof of Work จะค่อยๆ ลดลง ในความเป็นจริง ความปลอดภัยของเครือข่ายส่วนใหญ่อาศัยของ Proof of Stake D D Delegated Proof of Stake หรือว่า ดี พี โอ เอส คืออะไร กลไกทางเลือก นี้ได้มีการออกแบบเมื่อปี สองพันสิบสี่ โดยเดลเนล ลาลิเมอร์นะครับ หรือเรียกว่าเป็น Delegated Proof of Stake อ่านผิดต้องขออภัยครับ D O D P O S นี่ครับ โดยครั้งแรกดูถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของบล็อกเชนเป็น BitShares แต่หลังจากนั้นไม่นานครับเครือข่ายอื่นก็นำโมเดลนี้มาใช้รวมถึง Stream แล้วก็เป็น อี โอ เอส ซึ่งสร้างโดย Larimer Larimer ครับ Larimer ดี พี โอ เอส นะอนุญาตให้ผู้ใช้สามารถที่หยอดเหรียญที่ตนมีเป็นเป็นมีสิทธิ์ลงไปลงคะแนนโหวต โดยใช้โดยที่สิทธิ์ในการที่จะลงคะแนนจะแปรผันตามจำนวนเหรียญที่ถือ จากนั้นก็ จะใช้คะแนนโหวตเหล่านี้เพื่อเลือกผู้แทนจำนวนหนึ่งที่จะจัดการกับบล็อกเชนในนามของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยของการมีฉันทา มติร่วมกันโดยปกติแล้วรางวัลจากการร่วม stake จะถูกแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับ การเลือกตั้งเหล่านั้นนะครับ ซึ่ง จะแจกจ่ายรางวัลบางส่วนต่อให้กับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งตามสัดส่วนสิทธิของแต่ละคน แบบจำลองของ ดี พี โอ เอส นั้นช่วยให้สามารถที่จะบรรลุฉันทามติได้โดย ใช้จำนวนโหนดที่ตรวจสอบความถูกต้องน้อยลงดังนั้นจึงมีแนวโน้มที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของเครือข่าย ในทางกลับกันครับการกระจายอำนาจอาจจะลดลงเนื่องจากเครือข่ายจะต้องอาศัยโหนดตรวจสอบความถูกต้อง กลุ่มเล็ก โหนดต้องโหนดตรวจสอบความถูกต้องเหล่านี้จะจัดการ ดำเนินงานและกำกับดูแลโดยทั่วไปของบล็อกเชนของบล็อกเชนนั้นๆ พวกมันมีส่วนในกระบวนการเพื่อบรรลุฉันทามติและกำหนดพารามิเตอร์หลักต่างๆในการกำกับดูแล ก็พูดง่ายๆว่า ดี พี โอ เอส ช่วยให้ผู้ใช้นั้นสามารถที่จะออกเสียงตามสิทธิ์ของตน ผ่านทางผู้ร่วมคนอื่นๆในเครือข่าย ทีนี้มาดูว่า stake staking มันทำงานยังไงดังที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่าบล็อกเชนนั้นใช้ Proof of Work จะอาศัยการขุดเพื่อเพิ่มบล็อกใหม่ให้กับบล็อกเชนในทางตรงกันข้ามกลุ่มที่ใช้ Proof of Stake ก็จะสร้างและก็ตรวจสอบความถูกต้องของบล็อกใหม่ผ่านวิธีการที่เรียกว่าเป็นการ staking ซึ่งเกี่ยวกับข้อซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้ตรวจสอบความถูกต้องที่ ต้องล็อกเหรียญของพวกเขาไว้เพื่อให้มีสิทธิ์ในการที่จะรับ เลือกจากการสุ่มโดยโปรโตคอลในช่วงเวลาที่กำหนด เพื่อสร้างบล็อกโดยปกติผู้เข้าร่วมในการที่จะวาง staking จำนวนมากมีโอกาสสูงที่ จะได้รับเลือกให้เป็นผู้ตรวจสอบในบล็อกถัดไป สิ่งนี้ก็จะช่วยให้สามารถสร้างบล็อก โดยโดยได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยฮาร์ดแวร์สำหรับการขุดโดยเฉพาะอย่าง เอ ซิก เอส เนี่ยในขณะที่การขุด ด้วย เอ ซิก ต้องมี ต้องมีการลงทุนจำนวนมากในการที่จะจัดหาฮาร์ดแวร์ แต่ส่วน Staking นั้น ต้องมีการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเอง ดังนั้นแทนที่จะต้องแข่งเพื่อ สิทธิ์ในการบล็อกถัดไปด้วยแรงงานในการคำนวณและการตรวจสอบ พี โอ เอส ก็จะถูกเลือกตามจำนวนเหรียญที่เข้าร่วม Staking ซึ่ง Staking ก็คือการถือเหรียญนี้ เป็นสิ่งที่ถูก กระตุ้นให้ผู้เข้า ให้ผู้ตรวจสอบความถูกต้องต้องวาง ต้องรักษาความปลอดภัยของเครือข่ายหากพวกเขาไม่ทำเช่นนั้น เงินที่วางทั้งหมดของพวกเขาก็จะตกอยู่ในความเสี่ยง แม้ว่าบล็อกเชนของ Proof of Stake แต่ละแห่งจะมีสกุลเงินสำหรับการ Staking โดยเฉพาะ แต่ในเครือข่ายบางแห่งก็จะใช้ระบบสองโทเค็นซึ่งจะได้รับรางวัลเป็นโทเค็นที่สอง ในทางปฏิบัติจริงการ Staking ก็หมายถึงการเก็บเงินไว้ในกระเป๋าที่เหมาะสมนะการ Staking ก็คือการเก็บเงินไว้ในกระเป๋าที่เหมาะสม ซึ่งก็จะช่วยคุณนั้นสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันเครือข่ายต่างๆ แล้วก็ได้รับรางวัลตอบแทน อาจจะรวมไปถึงการเพิ่มทุนใน Staking Pool นะ การคำนวณผลตอบแทนในการ Staking เขาคิดยังไงนะครับ ไม่มีคำตอบ นะครับสั้นๆในเรื่องนี้ เครือข่ายบล็อกเชนในแต่ละเครือข่ายอาจ ใช้วิธีการคำนวณผลตอบแทนในการ Staking ที่แตกต่างกันครับทางบล็อกเชนจะได้รับ การปรับค่าแบบบล็อกต่อบล็อกโดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ หลายประการ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะรวมถึงเหรียญ ที่ผู้ที่ที่ผู้ตรวจสอบใช้ในการทำ Staking ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ผู้ตรวจสอบได้ร่วมการ Staking อยู่นานแค่ไหนครับแล้วก็เหรียญทั้งหมดที่ร่วม stake นั้นบนเครือข่ายมีจำนวนเท่าไหร่ครับ อัตราเงินเฟ้อปัจจัยต่างๆ ซึ่งปัจจัยเครือข่ายอื่นๆรางวัลในการ stake ก็จะถูกกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์คงที่ครับรางวัลเหล่านี้ก็จะแจกจ่ายให้กับ ผู้ที่ตรวจสอบความถูกต้อง เป็นค่าตอบแทน ซึ่งก็จะเป็นอัตราเงินเฟ้อ อัตราเงินเฟ้อนี้จะกระตุ้นให้ผู้ใช้ เลือกใช้จ่ายเหรียญแทนการถือเหรียญ ซึ่งอาจจะเพิ่มการใช้งานคริปโตเคอเรนซีแต่ ด้วยรูปแบบแบบนี้ผู้ตรวจสอบความถูกต้องสามารถที่จะคำนวณรางวัลที่คาดว่าจะได้รับอย่างแม่นยำ ตารางการให้รางวัลก็คาดเดาได้แทนที่จะทำ แทนจะแทนจะเป็นการให้รางวัลบล็อกแบบ ความน่าจะเป็นอาจจะดู น่าพอใจสำหรับบางคนและอาจและเนื่องจากข้อมูลนี้เป็นข้อมูลสาธารณะอาจจะจูงใจ ให้ผู้มีส่วนร่วมในการ Staking มากขึ้นนะครับ ส่วน Staking Pool คืออะไร Staking Pool คือกลุ่ม ผู้ถือเหรียญที่รวมทรัพยากรของตนเข้าด้วยกัน แล้วก็เพิ่มโอกาสให้ผู้ที่จะ เป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้องของบล็อก ของบล็อก และก็รางวัลพวกเขารวมพลังในการที่จะทำการ Staking แล้วก็แบ่งปันรางวัลตามสัดส่วนในการที่จะเข้ามาร่วม ใน pool ซึ่ง การตั้งค่าและการบำรุงรักษา Staking Pool นั้นมักจะต้องใช้เวลาในและความชำนาญในการ Staking Pool จะมีประสิทธิภาพสูงสุดในเครือข่ายที่มีอุปสรรคที่มีอุปสรรคในการเข้านะครับวงเล็บทางเทคนิคหรือการเงินค่อนข้างสูงด้วย เหตุนี้ผู้ให้บริการ pool หลายรายจึงเรียกค่าเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากรางวัลในการ Staking ที่แจกจ่ายให้กับผู้เข้าร่วมครับนอกจากนี้ นอกเหนือจากนั้นนะครับ pool ก็อาจจะมีความยืดหยุ่นแก่ผู้ร่วม stake ในแต่ละราย โดยปกติแล้วเงินสำหรับการ staking จะถูกล็อกเป็นระยะเวลาที่แน่นอน และมักจะมีระยะเวลาในการที่จะถอน และการยกเลิกข้อผูกมัดที่กำหนดโดยโปรโตคอลยิ่งไปกว่านั้น มียอดเงินขั้นต่ำที่จำเป็นในการเข้าร่วม stake เพื่อไม่ให้เกิดพฤติกรรมอันตราย ที่เป็นอันตราย Staking Pool ส่วนใหญ่กำหนดยอดเงินขั้นต่ำที่ต่ำไม่มีเวลาที่แน่นอนในการถอนเพิ่มเติมด้วยเหตุนี้ในการเข้าร่วม Staking Pool แทนการเข้าร่วม Stake แบบเดียวอาจจะเหมาะสมสำหรับผู้ใช้มือใหม่นะครับ ส่วนคำว่า Cool Stake ครับ Cool Stake ก็หมายถึงการเข้าร่วม Staking โดยการใช้กระเป๋าเงินที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ซึ่งอาจจะทำได้โดยเป็นกระเป๋าเงินฮาร์ดแวร์ แต่สามารถทำได้ด้วยซอฟต์แวร์กระเป๋าเงินที่ติดตั้งอุปกรณ์ที่ไม่เชื่อมต่อกับเครือข่าย เครือข่ายที่รองรับในส่วนของ Cool Stake ก็จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะ Staking ได้ในขณะที่ถือเงินอย่างปลอดภัยแบบออฟไลน์ เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่าหากมีผู้ใช้ส่วนหากมีผู้มีส่วนได้เสียย้ายเหรียญออกจากที่เก็บนี้พวกเขาจะหยุดได้รับรางวัล Cool Stake มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียรายใหญ่ที่ต้องการให้เงินทุนของตนนั้นได้รับประโยชน์ความคุ้มครองสูงสุดในในขณะที่สนับสนุนเครือข่าย วิธีการ staking ใน Binance นะครับ อันนี้ก็วิธีการร่วม stake ใน Binance ในทางหนึ่งเราอาจคุณอาจจะคิดว่าการถือเหรียญบน Binance นั้นเป็นเหมือนการวางเงินใน Staking Pool อย่างไรก็ตามไม่มีค่าธรรมเนียมและยิ่งและยังสามารถที่จะเพลิดเพลินกับสิทธิประโยชน์อื่นๆทั้งหมดนะครับจากการถือเหรียญของคุณไว้ใน Binance อันนี้ก็ต้องอันนี้อ่านอ่านตามข้อมูลนะครับ สิ่งเดียวที่คุณทำก็คือเป็นการถือเหรียญแบบ Proof of Stake ของคุณที่ Binance จะมีเงื่อนไขเทคนิคทั้งหมดจะได้รับการดูแลให้คุณโดยปกติรางวัลการเดิมพันจะแจกทุกต้นเดือนนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับในส่วนของ Binance Academy นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแล้วก็ต้องขอขอบคุณเครดิตที่มานะครับในทางในเว็บไซต์ของ Binance ในส่วนของ Binance Academy นะครับ ขอบคุณที่ได้ติดตามนะครับสันได้พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้สวัสดีครับ